เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ
ตายแล้วเหรอวะ
เอ่อแซมอีกแล้วนะครับ
แซ
เอ่อแซม
น
อี พีสองนะครับแซน
แซ น
อี พี สองนะครับ
แซน อี พีสอง แซนผู้กลัวซอมบี้
อ่า
อี พี สอง
แซมผู้กลัวซอมบี้ อี พี สองครับ เออโดเกิดมาก็เจอฐานเลย
ตั้งชื่ออย่างอื่นได้ไหม ปัญญามันจะท้องจะหลังแล้วกัน แซนแต่เสือจะไปรีพุง
ผมเพิ่งเล่นมินิเกมกันมานะครับ
เรื่องเล่นมินิเกม
ผมเพิ่งเคยทีมเดียวกันครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ โอ้ตอนนี้เราถ่ายคลิปตอนหกทุ่มนะครับ
ใช่ครับ ผมเพลียมากเลย
ดึกมาก ตอนนี้ผมเพลียมาก แต่ว่าเพื่อท่านผู้
เขาดาวอยู่นะครับ
อืมเพื่อท่านผู้ชมทำได้ทุกอย่าง
ถ้าท่านผู้ชมยังไม่นอนก็ดูคลิปนี้เพื่อไม่เพื่อไม่น่าเบื่อ อยู่คนเดียวมันน่าเบื่อดี
คนไม่น่าเบื่อแล้วมันจะน่าเบื่อโคตรเลย ไปไปรัดไปไปรัด
เรียกชื่อธีรพัฒน์เขาได้ไหม
ขอเรียกพ่อไปรัดดีกว่ามันเรียกง่ายกว่าเยอะเลย ทราบตัวครับ
วันนี้เรา
เซส
ตอนนั้นเราก็ โดน skeleton ฆ่าซะแบบว่ายำเละเลย
ระยำมาก
ใช่
ไอ skeleton
ผม
โอ้ยตกน้ำ
เดี๋ยวผมจะสอน
ช่วยหน่อย โอ้ย โอ้ยอย่ากบนะห้ามกบนะ
อะไร
ห้ามกบเขาตรงน้ำเลยขาดเลยนะ
เขาตัดไม้อยู่เขาจะกบได้ไง
แต่แกก็จะกบเขา อู้ไอหมู ลงไปในน้ำแล้วเขาจะฆ่าแก โอ้ยสิ เออลงไปไม่ลงไป เออทาน ก็จะฆ่าหมูก่อนแล้วค่อยเอาทาน
เขาเจอถ่านก่อนแก
โอเค แล้วเขาก็จะไปตัดไม้ต่อ ไม่จำเป็น
ผมไม่ค่อยพูดกับท่านผู้ชมเลยเพราะว่าผมอินกับเกม
ใช่ แกนี่มันไม่ชอบพูดกับท่านผู้ชมเอาอะไรนะไปไปละ บอกทีซิว่าเวอร์ชันอะไร ไม่เชื่อดูเวลาได้เลยนะครับถ้าไม่เชื่อว่าหกทุ่ม
ใช่ครับ
หรือไม่ก็เที่ยงคืนเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ เอาเวลาให้เขาดูเลยดีเซล
เวลาไหน
ไม่เป็นไรก็เวลาในโทรศัพท์แกไง
นี่นะครับ เที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนเที่ยงคืนสี่สิบครับ
สี่สิบกว่า
ผมเลื่อนเร็วเกินไปถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นตอนผมเลื่อนท่านผู้ชมก็
stop เอา
รีรีแล้วก็ stop เอานะครับ
ไม่ต้องบอกท่านผู้ชมก็ได้ท่านผู้ชมไม่ได้โง่นะครับไม่เป็นไร
ใช่
ทำไมเขาต้องเรียกแกว่าพับหรือไปเป็นรัตเต็มฟะเพราะเขาคิดเองยังไงล่ะไม่ใช่คิดเองเป็นตัวละครจาก Undertale แล้วกูพูดคนเดียวทำไมวะ
ต้องการ อันที่อันแรกที่ผมต้องการผมต้องการขนแกะ
นี่คือไม้กายสิทธิ์ ที่สามารถตีได้ทั้ง ไม้ด้วยกันเอง
ถ้าถ้าท่านผู้ชมเห็นตอนอันนั้นนะครับ
ไม่เห็น
ผมน่ะนั่นแหละยิงธนูแม่นมากเลย
โคตรแม่นเลย
แม่นนะครับ
ฆ่าผมได้แค่สองครั้ง
ใช่ เขาฆ่าผมได้แค่สามครั้ง
ผมฆ่าเขาด้วยขวานนะครับไม่ใช่ธนู
เขาขี้โกงอ่ะ
ไม่ได้ขี้โกงแต่ก็ต้องมีระยะประชิดบ้างไม่ใช่เหรอต้นไม้น้องเนยรักโลกปลูกต้นไม้แป๊บ ต๊อกครับฉันมาเร็วไอ้หมูตอนตายซะ
เขาท่าทางจะอาหารเยอะ
โอเคทีนี้ก็สร้าง pickaxe ได้แล้ว
แกดูเขา แกดู
เออดู <laughs> โอเคทีนี้ก็พยายามจะขุดหินให้ได้สามอันนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะ วันนี้แซนก็ไม่มีอะไรจะมาเล่นมุกให้ฟังเพราะไม่มีมุกมุกหมดแล้ว
ใช่ครับ
มุกแป๊ก มุกแป๊กหมดแล้ว ไอ้หมู หมูตอนเอามานี่จะวิ่งหนีสิเว้ย จัง เซินช่วยกันมาเลยนี่สิ
ผมจะทำหินให้ได้สักชุดหนึ่ง
เอลส พบ กูไม่น่าดัดเสียงเลย
แกมีถ่านกี่ก้อน
พูดหมดอะ
เหลือเอาให้เขาบ้างน้อย
ก็เราก็อยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เออ
เราอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพับเสียงเชียร์แล้วเมื่อกี้ เออซอฟซอน ฐานโคตรเยอะเลยวะ แล้วเขาก็จะขุดหินได้แปดอันแล้วเขาก็จะมา
ตอนนี้เขามีหินสี่สิบเก้า
ครับ โอเคเขามีหินนิดเดียวมีฐานสิบห้า เอามาทำท็อตได้ โอเคครับโต๊ะครับอยู่เนี่ยเออเฉยครับตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเค บ้านเราจะเป็นถ้ำนะ ก็จะขุดไปที่บ้านแล้ว
เขาเจอแกะหนึ่งตัว
เจอก็เจอไป โอเคเขากำลังสร้างบ้านให้กว้างขึ้น มาสร้างช่วยหน่อยดิ
เขาเจอแกะสองตัว
เออเขาทำนะ ชีวิตเริ่มแรกก็เริ่มได้ดีนะครับใช่ไหม
แกดูนี่
ใช่ไหมเป็นรัฐ
แกะ
เออใช่ไหมเป็นรัฐ
ครับ
ชีวิตเริ่มแรกก็เริ่มได้ดี
ครับ
นะนะ
ครับ จะให้มีอะไรขอรับ จะพูดมากไปไหนขอรับ
พูดกับท่านผู้ชมให้บ่อยๆน้อย
โอ้มันไม่มีอะไรพูดอ่ะ
แต่ผมมีเยอะเลย
มีอะไรบ้างล่ะ
ไม่มี
มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้าง
อ๋อมีก๋วย มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวนู่นก๋วยเตี๋ยวนี้จะเอาอะไรล่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวสด
ก๋วยเตี๋ยวสด มีที่ไหน โอ้เอาเลย เรามีบ่อน้ำให้ว่ายเลย โอ้บ้านเรามีถ้ำอยู่แล้วเราควรจะไปขุดทำไมเออไม่ใช่บ้าน
แกเขาเจอถ้ำว่ะฐานเยอะเลยเขาเจอถ้ำ
เอาหนึ่ง เขาขออุดบ้านเราไว้ก่อนเผื่อซอมบี้มา ปึ๊กโอเคแล้วทีนี้ก็ต้องทำทอช ทอช โอเค
โต เขาเหมือนเขาจะหลงทางแก ท่านผู้ชมครับผมหลงทาง
ก็พอได้ทอดมาเกียนโอ้ได้ทอดมาแปดสุดยอด ตัดไม้มาด้วย
เขาเจอไม้โอ๊ก
โอเคไม้โอ๊กไม้เออก็มา
แกเขาเจออุดมสมบูรณ์มาก เขาเจอแกะอีกตัวหนึ่งตอนนี้เขาเขาสร้างเตียงนอนได้อันหนึ่งแล้วแก
อืม
เขาเหลือขนแกะอีกอันเขาถ้าเขาฆ่าตัวนี้เขาก็เป็นสองแล้วเขาต้องหาได้อีกอันหนึ่ง ถึงจะทำให้แกได้ เฮ้ยเจออีกอันหนึ่งพอดีว่ะ
เขามีทอดแล้วแล้วก็
แกเขาเจออีกอันหนึ่งพอดีว่ะเป็นของแกพอดี
เขาสร้างหีบสร้างอะไรไว้ในบ้านเราแล้วนะ เหลือแค่สร้างประตูแค่นั้นเองสร้างประตู
เขารู้แค่ว่าเขาหลงทาง
เออ ลงทางไป
เขาไม่ได้หลงทางเขาพูดเล่น เขาเจอชื่อแก
โอ้ยเกม
เอ้ามันทำไมถึงมีเกมได้
เกมบั๊กเกมแหลกเกมอะไรก็ช่าง นมพ่อมันเลย โอเคได้ประตูมาสามบาน โอ้
แถวนู้นมีทรายไหม
ทรายไม่มี
เยอะเลย ใช่ไหม
มั้ง
มีเยอะเลยใช่ไหม
มั้ง
แกเห็นทะเลทรายไหม
ไม่เห็น
แกตาเซ่อจัง
ไม่อยากมองเขาอยู่แต่ในบ้าน โอเคเขามีฐานสิบสามอันสติ๊ก
ตอนนี้เขาตัดไม้โอ๊กมาสิบเจ็ดอัน
เขาเก็บ เขาเก็บของเยอะมากมาหนึ่งปุ่มบ้าน ทำให้ชีวิตคุณไม่สะดวกขึ้น เป็นปุ่มที่โคตรไร้ประโยชน์เลย แมงมุมก็เข้าบ้านเราได้ดีแบบนี้ นี่อุดไว้เลย โอเคเขาจะพาแกมาบ้านเราไหม เป็นบ้านที่มาก เหมาะสำหรับการขุดเหมือง และอะไรต่างๆนานา ดีเซลมาเร็วๆมากลับอ่ะ
แกเขามีเตียงนอนให้แก
อืม เร็วๆรีบขุดถ่านนะเขาก็ได้ถ่านเยอะพอสมควรเลย และท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่ค่อย
เขา มันจะมืดแล้วเขาไปนอนกับแกก่อน
เดี๋ยวเขาจะพามาบ้านบ้านเขามีทอช เออปักไว้ให้หน้าประตูแล้วก็มีไม้นิดนึง แล้วเขาก็เข้าไปในบ้านแล้ว บ้านคือจุดเกิดแรกๆของเราที่แกเห็นถ่านอ่ะ
แกตาเขาชาร์จบ้าง
เออ
แล้วแกตุ๊ดตุ๊ดอีกแล้วก็
เวลาที่เชื่อมาที่เกมบั๊กและเกมบุก ฮุมบะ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 
อ่าผมไม่ค่อยพูดกับท่านผู้ชมใช่ไหม
อือไว้เอออ่ะเจือเจือ
นี่หลงทางจริงนะ
ที่ที่แกเจอฐานครั้งแรกอะ ที่ที่แกเจอฐานครั้งแรกแกจำไม่ได้หรือไง
เขาจำได้ว่าเขาเดินมาจากฝั่งนี้
ก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะ โอ้กลางคืน เขาไม่มีอะไรเลย เขาไม่มีเนื้อไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลย แต่เขามีแค่ถ่าน ถ่านทอสถ่านสิบสามอันทอสสี่อัน หิน ยี่สิบหกอัน แล้วก็ไม้สองแท่ง สติ๊กสองแท่ง ต้นข้าวธรรมดา แล้วก็บล็อกดินสามอันใช้ทำเชี่ยอะไรได้วะแล้วก็ที่ขุด
เขาจะบอกเขามีอะไร เขามีขวาน แล้วก็มีไม้ แล้วก็มีเนื้อหมูแล้ว
ไม่เป็นไรเริ่มพูดมาแล้ว โอเค ตะปีมอนเซอร์มาจากนี้เอ้ยแต่ว่า โอ้ประตูนี้
แกอยู่ไหน เขาเจอฐานเยอะมากเลย
ไม่ค่อยได้คุยกับท่านผู้ชมเลยนะ
เอ่อ เอ่อ แกพูดได้ไหม
อะ
แกพูดได้ไหม
ก็ไม่ค่อยได้หรอกไม่ค่อยมีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมเท่าไหร่แกล่ะ
อ่า งั้นคลิปนี้ก็ขอ
อย่าพึ่ง ยังเล่นต่ออยู่
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ไอ้
แต่ผมยังเล่นต่ออยู่นะครับ
นาน
สวัสดีครับ